โต๊ะเล็กหญิงไทยเฉือนจีน 3-2 คว้าตั๋วลุยฟุตซอลโลก 2025 ลุ้นแชมป์เอเชียสมัยแรก วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ณ สนามกีฬาโฮฮอต สาธารณรัฐประชาชนจีน การแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2025 AFC Women S Futsal Asian Cup 2025 รอบรองชนะเลิศฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 5 ของโลก ลงสนามพบกับจีนทีมอันดับ 24 ของโลก โดยในรอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตซอลหญิงไทยเอาชนะฮ่องกง 5-2 ส่วนจีนเอาชนะอินโดนีเซีย 6-0 ซึ่งเกมนี้ทีมที่เป็นผู้ชนะจะได้โควต้าไปแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ฟิลิปปินส์ทันที เกมนี้โค้ชโอ ธนาธรสันทนาประสิทธิ์ส่งผู้เล่น 5 คนแรกเป็นศศิประภาสุขเสน GK เจนจิราบุปผา อารยาแซ่เตินณัฐมนอาจกล้าและดาริกาเพียรภายลุน เริ่มเกมนาทีที่ 4 ไทยมีโอกาสลุ้นประตูก่อนแสงระวีมีขำได้ยิงไกลด้วยซ้ายหน้ากรอบเขตโทษบอลพุ่งข้ามคานออกไปนิดเดียว จากนั้นนาทีที่ 11 ไทยมาได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากลูกเตะมุมหทัยชนกเทพคุณเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษก่อนที่บอลจะไปฉลับสู้หญิงหลานเข้าประตูตัวเองไป ก่อนที่นาที 16 จีนมาได้ประตูตีเสมอเป็น 1-1 จากจังหวะที่ฟานยูคิวตัดบอลได้จากกลางสนามก่อนพาบอลขึ้นมาและยิงด้วยขวาเสียบเสาเข้าไป ถัดมาในนาทีเดียวกันจีนได้ประตูพลิกแซงนำเป็น 2-1 หลิวดันปิงผู้รักษาประตูจีนเติมขึ้นมายิงไกลบอลไปติดเซฟศศิประภาสุขเสนก่อนมาเข้าทางก้าวเจยี่ตามซ้ำเข้าไป นาทีที่ 20 ไทยมาเหลือผู้เล่น 4 คนจากจังหวะที่ศศิประภาสุขเสนผู้รักษาประตูไทยตัดฟาวล์ผู้เล่นจีนหน้ากรอบเขตโทษก่อนที่ผู้ตัดสินจะให้ใบแดงไล่ออกไปและก็จบครึ่งแรกไทยตามหลังจีน 1-2 ครึ่งหลังไทยต้องเริ่มด้วยการลงเล่น 4 คนจากจังหวะใบแดงในครึ่งแรกให้ครบ 2 นาทีก่อนที่นาที 26 ไทยมาได้จุดโทษจากจังหวะที่เจนจิราบุปผายิงบอลไปโดนมือผู้เล่นจีนและเป็นเจนจิราบุปผารับหน้าที่สังหารเองไม่พลาดให้ทีมตีเสมอเป็น 2-2 ต่อมานาทีที่ 32 ไทยมาได้ประตูพลิกขึ้นนำ 3-2 อาริยาแซ่เตินพาบอลเข้ากรอบเขตโทษก่อนยิงด้วยขวาบอลไปฉลับซ่านหุยหมินเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองไปจบเกมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะจีน 3-2 คว้าตั๋วไปฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ได้สำเร็จซึ่งเป็นการจัดการแข่งขันครั้งแรกที่ฟิลิปปินส์ในช่วงปลายปีนี้พร้อมกับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปลุ้นแชมป์เอเชียสมัยแรกในประวัติศาสตร์โปรแกรมนัดต่อไปของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย AFC Women S Futsal Asian Cup 2025 รอบชิงชนะเลิศพบกับผู้ชนะระหว่างญี่ปุ่นหรืออิหร่านณสนามกีฬาโฮฮอตในวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง YouTube AFC Asian กับ